ในยุคปัจจุบันนะครับที่มีการควบรวมกิจการอย่างมากนะครับหลายๆคนมีข้อสงสัยครับว่า due diligence คืออะไรนะครับหลายๆคนนะครับมีคนมาติดต่อซื้อขายกิจการนะครับเขาบอกขอ due diligence ได้ไหมนะครับการ due diligence นี่คือการตรวจสอบกรณีพิเศษนะครับในการที่เขาจะเข้าถึงข้อมูลของกิจการไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์หนี้สินที่มีคงอยู่นะครับภาระผูกพันที่ยังไม่แสดงอยู่เนี่ยว่ามีข้อเท็จจริงเท่าไหร่นะครับเพราะอะไรครับวันนี้เขาจะมาซื้อเขาต้องการรู้ว่าของที่มีเนี่ยมีของอยู่จริงหรือเปล่านะครับเรามีสินค้าอยู่จริง เรามีสินทรัพย์อยู่จริงนะครับเรามีลูกค้าอยู่จริงนะครับเรามีที่ตั้งธุรกิจอยู่จริงนะครับเราไม่มีคดีความคงเหลืออยู่นะครับหรือบางครั้งนะครับเรามีภาระผูกพันอะไรค้างอยู่บ้างสิ่งเหล่านี้เรียกการทำ due diligence นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ due diligence เสร็จเขาจะเห็นมูลค่าที่แท้จริงของธุรกิจ ซึ่งจะใช้ประกอบในการตัดสินใจนะครับซึ่ง due diligence มีทั้ง financial due diligence คือเรื่องของการ due diligence ตรวจสอบด้านการเงินนะครับ due diligence ด้านภาษีอากรนะครับเพื่อจะมาดูว่าเรามีภาระคงค้างทางภาษีนะครับเรื่องของ legal due diligence คือเป็นเรื่องของคดีความครับเรามีคดีความอะไรค้างอยู่บ้างนะครับการทำ due diligence ที่เหมาะสมก็ทำให้คนที่ซื้อธุรกิจเนี่ยเกิดความสบายใจเพราะเขาสามารถเห็นได้ว่าข้อมูลก่อนซื้อธุรกิจเป็นอะไรบ้างนะครับหลังจากเขามาซื้อแล้วเนี่ยเขาก็จะสบายใจได้ว่าไม่มีภาระผูกพันเหลือหรือบางครั้งมีนะครับเราก็กำหนด clause เหล่านี้อยู่ในสัญญาซื้อขายกิจการได้ว่าการที่เราซื้อกิจการไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหาเหล่านี้คนที่ขายเนี่ยต้องรับผิดชอบนะอะไรเงี้ยก็เป็นข้อกำหนดต่างซึ่งตกลงร่วมกันได้ในการซื้อขายกิจการนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้ามีการที่คนติดต่อซื้อขายกิจการพูดคำว่า due diligence ไม่ต้องตกใจครับคือการตรวจสอบกรณีพิเศษ เพื่อเข้าถึงข้อมูลที่แท้จริงของธุรกิจครับ